สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ก็พบกับ KruPai อีกเช่นเคยนะคะ ในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ หน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ ความหมายของการสื่อสาร ประเภทของการสื่อสาร เทคโนโลยีการสื่อสาร มารยาทในการสื่อสาร และประโยชน์ของการสื่อสารค่ะ ว้าว น่าเรียนรู้ใช่ไหมล่ะคะ งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันที่1นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความหมายของการสื่อสารค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ความหมายของการสื่อสาร การสื่อสารหมายถึง การส่งสารไปยังผู้รับ ผ่านช่องทางต่างๆ การสื่อสารมีทั้งแบบสื่อสารทางเดียว และก็สื่อสารสองทางนะคะเด็กๆ สื่อสารทางเดียวก็คือการถ่ายทอดไปยังผู้รับ โดยที่ผู้รับไม่มีการตอบรับกลับมา เช่น การดูทีวี การฟังวิทยุ เป็นต้นค่ะ ส่วนการสื่อสารสองทาง เช่น การคุยโทรศัพท์ มีการพูดคุยโต้ตอบกันนะคะ อย่างนี้เรียกว่าการสื่อสารสองทางค่ะ วันที่2เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประเภทของการสื่อสารค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือประเภทของการสื่อสารมีอะไรบ้างนะ เช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ทีวี โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์มือถือ จดหมาย และยังมีอื่นๆอีกนะคะ วันที่ 3 นะคะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เทคโนโลยีในการสื่อสารค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือเทคโนโลยีในการสื่อสาร เด็กๆ จะเห็นได้ว่า สมัยนี้นะคะ เทคโนโลยีมีความจำเป็นอย่างมากในการสื่อสารค่ะ ดังคำพูดที่ว่า ย่อโลกใบเดียวลงมาเพียงแค่ฝ่ามือ นั่นเขาเปรียบเทียบได้กับโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยค่ะเด็กๆ โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ สามารถท่องอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลต่างๆ ใช้เป็นแผนที่ ช้อปปิ้งออนไลน์ หรือจะส่งข้อความ อีเมลต่างๆ หาเพื่อนได้หมดเลยนะคะเด็กๆ เทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ ก้าวไกลอย่างมากเลย เด็กๆต้องรู้จักรู้ทันเทคโนโลยีนะ ตัวอย่างเช่น เด็กๆกำลังเรียนออนไลน์กับครูบีอยู่ในตอนนี้ยังไงล่ะคะ บางคนเรียนผ่านหน้าจอทีวี บางคนเรียนผ่านโน้ตบุ๊ก บางคนเรียนผ่าน iPad เห็นไหมล่ะคะว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญมากๆนะคะในยุคสมัยนี้ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ ถ้าเราไม่มีการควบคุมในการใช้เทคโนโลยี เราใช้มากเกินไปก็จะเป็นผลเสียได้ค่ะ วันที่ 4 นะคะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง มารยาทในการสื่อสารค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ มารยาทในการสื่อสาร มีอะไรบ้างนะ ขณะที่เราสื่อสารกันอยู่นั้นนะคะ ผู้พูดกำลังตั้งใจพูดอยู่ เมื่อเราเป็นผู้ฟังเราก็ต้องตั้งใจฟังนะคะ ไม่พูดแทรกเมื่อมีผู้พูดพูดอยู่ และเมื่อมีคนอื่นสนทนากันอยู่นะคะ เราก็ไม่ควรไปแอบฟังค่ะ และก็ควรจะใช้ภาษาในการสื่อสารให้สุภาพด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันที่ 5 นะคะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประโยชน์ของการสื่อสารค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ประโยชน์ของการสื่อสาร มีอะไรบ้างนะ การสื่อสารนะคะทำให้เด็กๆ ได้รับทราบข้อมูลที่ทันโลกทันเหตุการณ์ค่ะ และเป็นความรู้ที่กว้างขวาง รวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ค่ะ